狼和熟睡的狗จิ้งจอกกับสุนัขนอนหลับ 一条狗在他家门口享受着当之无愧的休息。突然，有一只迅捷的狼向他扑来，意图是要吞噬他。สุนัขตัวหนึ่งกำลังนอนพักผ่อนอยู่หน้าบ้านของเขา ทันใดนั้นมีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งพุ่งเข้ามาหาด้วยความตั้งใจที่จะกินเขา为了摆脱这种黑暗的命运，在狼实现他的愿望之前，这只狗恳求他倾听，即使只有一次，เพื่อเป็นการยืดชีวิตของตน สุนัขขอร้องให้จิ้งจอกฟังเขาพูดเป็นครั้งสุดท้าย จิ้งจอกก็ยินยอมทำตาม如果您真的想给自己一个盛宴，请等我的主人庆祝他们的婚礼。当然，您会发现我的胃口大开。
ถ้าคุณอยากจะกินจนอิ่มจริงๆ โปรดรอจนกว่านายของฉันจะฉลองแต่งงานของพวกเขา แน่นอน คุณจะพบว่ามีอาหารมากมายจนคุณกินไม่หมด 他的论点是如此令人信服，以至于狼很高兴离开了。คำพูดของสุนัขน่าเชื่อถือมาก สุนัขจิ้งจอกจึงยินดีที่จะจากไป 几个月后，当狼回来，声称他已经等了那么久的时候。ไม่กี่เดือนต่อมาเมื่อหมาป่ากลับมา แล้วพูดว่าเขารอมานานมากแล้วนะ 傻狼，谢谢您出现，并且我在主人的门户网站上睡觉时，请不要等待主人的婚礼。จิ้งจอกโง่ครั้งต่อไปที่คุณมาหาฉัน ฉันจะนอนรอในห้องนอนของเจ้านาย โปรดอย่ารอให้นายฉันแต่งงานเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ